ถึงคู่ปิดท้ายรายการสำหรับค่ำคืนนี้ครับ เสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ ยี่สิบเก้า กับ สิบเก้า ครับ
boxing นะครับและนอกจากนี้ก็ยังเป็นนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ด้วยครับ
ผงเสน่ห์มวยไทยครับ แนวตั้งที่เขาบอกว่าร้ายกาจที่สุดโอ้ลูกตีเข่าลูกกระทุ้ง
แหมวันนี้กล้ามาแลกกำปั้นกับพลเอกเลยครับโอได ที่จะคู่ขี้สูสีครับ
ยังใจเย็นอยู่ครับทางด้านของพลเอกซ้ายล้วนๆมาเตะได้หรือยังครับซ้ายทำงานไหมซ้ายศรีสะเกษ นี่ก็เป็น
ของพลเอกครับโอ้โหแลกกันคนละทีครับกำปั้น เห็นสี่คู่แรกน็อกบ้างแล้วก็แม่เลือดลมมันสูบฉีดแล้ว
อันเดียเชอร่าจากอิตาลีมาแล้วนะครับ เย็บเสร็จเป็นแผลเป็นประสบการณ์ของชีวิตครับแม่เลือกเอานะครับ
โอ้โห
ดูครับลูกผสมอีกแล้วครับเอาครับคาราเต้กับมวยไทยเดี๋ยวรู้เรื่องครับ แชมป์คิก boxing โลกด้วยอ้าวเดี๋ยวดูครับวัยเพียงสิบเก้าร่างกายกำลังเปรี้ยเลยครับ อ้าวครับเดี๋ยวดูซ้าย โอ้โหแม่ออกอาวุธอีกไกลร้องเชี่ยเชี่ยเชี่ยไปด้วยครับ
อ้าวเจอเจอหมัดหนึ่งสองครับพล
มัวแรกกับปั้นไม่ได้นะครับ เตะแล้วดันไปเตะแล้วดันไปครับ
เอาละครับซ้ายเริ่มมาแล้วครับ โอไดโดนเข้าไป
ช้ำเลยครับพลเอก
ตาแทบปิดเลยครับตอนนี้
โอ้โหดูโดนลูกผสมโดนหมัดเข้าไปแข่งอีกค่ายหนึ่งครับกำลังแรงครับเวนัมมวยไทย
หมัดกระแทกนี่โอ้โหกระแทกได้แรงนะครับโอได
นั่นแหละครับ ลูกนำล่องเข้าไปนะครับ
ไปนี่เสียศูนย์
แม่คู่ต่อสู้โดนก็ไม่สะดุ้งเลยครับด้านล่าง
โอ้โหเนี่ยครับซ้ายหนักๆต้องมาแล้วครับพลเอก ขออย่างนี้ครับอีกสักสี่ห้าฉาดครับ
อาวุธแรงมากครับข้อสำคัญอายุน้อยมากครับทางด้านของโอได โดนซ้ายหนักๆเดี๋ยวดูครับซ้ายจะเตะไหมต้องเตะแล้วนะครับ เป็นไงเป็นกันแล้วครับ สายอย่างเดียวสายอย่างเดียวเอาออกไม่ออกครับ วางกับปั้นขวาของโอไดนะครับนี่ครับมาอีกแล้ว
วันนี้ถือว่าแก้เกมมาดีนะครับโอไดครับโอ้โหดูหมัดหน้า
โอ้โหดูครับแรงปะทะนี่ครับนักแข่งเตะนักแข่งฟอนต์คิกโอ้ยกระโดดสองชั้นโดนไทยเขาแก้วนะครับ
โอ้โหหมัดขวามาแล้วครับ
โอ้โห หรือไม่ก็เรวัตผาดชมพูครับ
เหงื่อ ขยับเข้าไป แม่เจอซ้ายเข้าไปนี่ไม่สะทกสะท้านครับโอไดโอ้ยหนึ่งศอกกลับอีก
โอ้ยดึงศอกกลับอีก
แม่ไม่ทราบว่าโอไดนี่ผ่อนหรือว่าหมดนะครับ
โอ้ยโดนแทงซ้ายสวยครับ เป่าปากเหมือนกันตัดมาให้ดูครับเพื่อให้แฟนๆทางช่องแปดได้เห็นกันจะๆครับ แม่เป็นภาษานักกีฬาเลยก็บอกว่าเตะจนลูกหนูขึ้นเลยนะ กล้ามเนื้อมามัด
For the winner from the red corner, Thailand.